กำลังจะเดินไปที่มัณฑะเลย์นะครับ มีผู้ร่วมทริปโหพกของมานี่แบบว่า
เอาเต็มเลยครับเดี๋ยวเอา MacBook มาด้วย <laughs>
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอเวอร์
เวอร์พี่มันอยู่ที่ทำงาน
แล้วทำไมอารมณ์ไหนพกมาครับ
อารมณ์ไหนพกมานะครับเอาไว้แบบเผื่อแบบอยู่ในห้องโรงแรมแล้วก็ดูหนังดูอะไรได้อะไรอย่าง
ถึงต้องมีเหตุผล อ๋อเล่นไวไฟ อ๋อเอาหนังมาดูด้วยเหรอฮะ
หนังโหลดได้โหลดได้ครับโหลดได้ทุกอย่าง
อ๋อ
มีอีกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์นิดนึงนะฮะ มีอันนี้ด้วยฮะนี่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเครื่องนี้ด้วย เนี่ยกี่เครื่องฮะต้องนับเลย
โอ้ คุณจะพกอะไรครับมันมีทั้งงานบริษัทงานส่วนตัวอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อันนี้ถ่ายรูปอันนี้เครื่องใช้ต่างประเทศครับ <laughs> เรียบร้อยตามนั้น
ผมก็กลัวว่าเกรงว่าจะรวมกันแล้วเกิน7 กิโลป่ะฮะ
<laughs> ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินนะ
ไม่เกินไม่เกิน
ผมนี่ก็มีกางเกงเนี่ยทั้ง3 วันนี่ก็ตัวเดียวอะฮะ
ตัวเดียวเหมือนกันตัวเดียวเหมือนกัน
อันนั้นเสื้อก็ตามอัธยาศัย
ใช่แล้ว
โอ้ดีครับผม
ดีครับดี
ก็เลยเตรียม
ทริปมันดาเลย์นะฮะ
มาถึงรถบัสแล้วนะครับ
ครับผมมาถึงมันดาเลย์แล้วครับเลยเชียงรายมานิดนึง
ออกจากตรงนี้มาเนาะมาทางซ้าย ตามภาษาคุณเป้ครับผม
ไป
ที่จริงเราก็ไม่ได้ดูราคามากนะแต่ว่าเขาก็มี
อันนี้เราไปเข้าเมืองหรือว่าเราไปเที่ยวเลย
เราจะไปเช็คอินที่โรงแรมเราก่อนเพราะว่า
โรงแรมก่อนนะครับ โอเค
อีกแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้มัน เร็วมันก็ประมาณสัก15 นาทีอ่ะ
ได้ ไปงั้นเราขึ้นรถเลยดีกว่าไป
ใช่
ต้องให้ตั๋วอะไรครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาคงเก็บข้างบนแหละ บอกว่าต่อคนละ4,000นะ แต่ว่าคนที่คนพม่าก็จะเรียกจัดจัด เราก็จะเรียกจัด
ใช่
เขาก็จะจัด จัด
ฟังไม่รู้เรื่อง
จัดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ครับอันนี้ก็คือไปถึงโรงแรมของเรา เฮ้ยแต่เขียนไว้เขาคงจะรู้แหละเขาพี่เดาว่าคงมาเก็บตอน มันขึ้นเพราะว่าตรงนี้มัน เราบอกไว้ว่าโรงแรมเราไหนดี
อืม
มันแปลว่าเดี๋ยวเขาต้องมาเช็คอีกทีนึงนี่คือสภาพ คือด้วยความที่เมื่อคืนเช็คสภาพเนาะมันได้มรสุมจาก
ก็เย็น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 
ปลาบึกนิดนึง
ก็เลยแบบไม่ค่อยมีแดดแต่ว่าดีนะ
มันใช่
ถ้าร้อนมากก็ไม่ไหว
ใช่
อันนี้กำลังดี
และแล้วเราก็เข้ามาอย่างที่ ร้านอาหารซึ่งก็จะงงๆนิดนึง
งงๆกับเมนูด้วย
เพราะว่า
เฮ้ยมีที่เสียบปลั๊กไฟด้วย
เมนูมันซับซ้อนมาก นะครับ อ๋อก็จะมีถั่วให้
มีแมลงให้กินนะ
เหมือนเลยใช่ไหม
แมลงนะครับ
น้องบอกไม่จำเป็นต้องน้ำก็ได้ครับ ช่วงนี้คุณเป้จะพาเราจะไปกันที่ไหนครับคุณเป้ครับ
เราจะไปมันดาเลย์ฮิลครับ
อ๋อฮิว
แต่เราจะเดินนะฮะ เราเดินมา
ชั่วโมง
ชั่วโมงกับอีก 56 นาที
ก็ ผมว่ามันคือ2 ชั่วโมงนั่นเอง
นั่นเอง แต่ว่าที่นี่ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่า รถมันจะวิ่งไม่ค่อยถูก ล็อกเท่าไหร่
ผมรู้สึกว่าเขาเลี้ยวเป็นเลี้ยวมากเลยคือเขา ระหว่างรถนะฮะ
แล้วตรงไปเนาะ
เออตรงไปตรงไป ระวังครับ
อยู่ที่นี่ไม่มีกฎไฟนะครับคือ
เออ
กล่าวเอง
มันเป็นเขาเรียกว่าสี่แยกวัดใจอ่ะ
กล่าวกันเองครับ แล้วปกติบ้านเมืองเราอ่ะถ้าเป็นถนนตรงกลางมันจะมีเส้นเหลืองใช่ไหม
นี่ ครับ
อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้คือไม่รู้ว่าอันไหนดี
อ่ะ เขาจะเป็นไปได้ป่ะครับเขาวิ่งวันเวย์ครับคือวิ่งเส้นเดียว
ไม่แน่ใจอ่ะ
มันก็เลยไม่มีการวิ่งสวนกันแต่เมื่อกี้มันสวนนะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ก่อนหน้านั้นตรงนั้นมันสวน บรรยากาศตอนนี้กำลังเดินอยู่ริมถนนนะครับรอบวัง ถ้ามองไปทางขวา
เราเข้าไปในวังได้ไหม
เข้าได้ครับเสียตังค์ ข้างล่างคือวังมันดาเลย์ครับ ระหว่างนี้ก็ บรรยากาศก็ จะ5 โมงแล้วครับแต่จริงที่นี่ก็ประมาณสัก4 โมง
ครึ่งชั่วโมงลดไป
4 โมง 20 นาทีประมาณนี้เพราะมันเร็วให้มันช้ากว่าเรา
5 โมง
30 นาที
5 โมง 5 นาทีพี่
Thank you. อ๋อจะให้ฝากที่นี่เหรอ โอเค
ซื้อใจเนี่ยซื้อใจเนี่ย
ซื่อใจ มีความซื่อใจ อ๋อ thank you.
ไม่ใช่ไปหมดนะ
ไปหมดเลย
อ๋อไม่ no เดี๋ยวใส่ถุงได้ใส่ถุงนะฮะ โอเค thank you thank you.
Okay, see you. อ๋อ เขาเอารองเท้าเราไปแล้วครับผม เราจ่ายตังค์ไปแล้วเป้ใจดีมาก
แล้วก็
เดี๋ยวผมจะไปจ่ายตังค์คุณที่นู่นนะครับผม
ได้ครับ
เราหวังว่าเขาจะไม่ทิ้งเราไป
รองเท้าไปทั้งรองเท้าแล้วก็
เราหวังว่าอย่างนั้น
เราซื้อใจเขานะ
อ้าว แล้วตอนลงมาก็โคตรสกปรกเลยดิ
ก็ใช่นะสิ
ดูดิ No smoking ครับผม ห้ามใส่กางเกงขาสั้นนะครับ No sock ด้วย
พี่ว่าเขาจะไปไหม
ไม่ไป
ผมว่าไม่ไปนะซื้อใจนะ
แต่พี่รู้สึกว่า ทุกคิดถูกแล้วที่เราจ่ายตังค์
ที่นั่งขึ้นมา
เพราะว่าถ้าเดินอ่ะ รู้เลยว่า
ไม่หัวมืดอ่ะ
กูมืดแน่นอนอ่ะ
แล้วเราไม่ได้น้อยนะพี่ผมว่ามีพักระหว่างทาง
สภาพ โหดมาก บอกเลย
ไกลนะแล้วชันด้วย
ใช่
ขนาดผมนั่งในไข่ผมแทบกับเทือนเลยอ่ะพี่
ขนลุกมากตอนที่เขาวิ่งขึ้นมา
ไม่เป็นไรถ้าเขาไปแล้วเขาซื้อรองเท้าใหม่
ใช่ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราจะได้แบบว่าจดจำ Mandalay ไปจนตาย
เดี๋ยวก็เป็นซื้อใจนะซื้อใจ
ใช่ครับผม
ไม่ก็เข้าใจเขาใจเราแหละมันก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปแล้วไม่กลับมาเหมือนกัน
ใช่ใช่
เราก็อ่ะซื้อใจคุณละกัน
เป็นเรื่องราวของ การที่เรา
อาจจะนิสัยดีเกินไปหรือเปล่า
แต่มอไซค์ ต่อเราไม่ได้ต่อเลยนะลดราคาเหลือ3,000 3,000จานเลยนะ
เขาแบบว่าคือผมคิดว่าเขาต้องคิดว่าเฮ้ยยังไงมันก็จะเย็นแล้วไง ลูกค้าคนสุดท้ายเอาวะยังไงก็มันก็ไม่มีแล้วอะมันจะไปรอใครอะเตรียมกลับบ้านแล้ว
ใช่ ใช่ ก็
ถ่ายรูปถ่ายรูป
พอดีเขาบอกว่าติดอันเนี้ยคนละ1,000 พันจาร์ดนะครับผม
เมื่อกี้ที่รถมา3,000คือดีที่มาทันนะ
ผมก็ติด สุดยอดอ่ะ
ถ้ามาไม่ทันก็
เป็นแสงสุดท้ายสวยมากเลยอ่ะ
ไม่เสียเที่ยวที่เราแบบอุตส่าห์ดันด้นมา
ใช่ใช่ใช่สวยมาก
อันนี้มันจะแชร์หน่อยนะ
น้องเสียดายครับผมแสงสุดท้ายครับผม แสงสุดท้ายแห่งเมืองมัณฑะเลย์ เมื่อกี้แสงมันลงเลยนะ
พี่ป๊อป
เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับผม เหมือนคนไม่ค่อยได้มาไหว้พระที่นี่ครับแต่เหมือนมาดูบรรยากาศ
มาดูไหว้มาไหว้ตรงไหน
ได้อะ ไหว้พระ ลงยังไงอ่ะ
เขาก็ลงไงบันไดปรับลงแล้ว
เอาปรับลงเหรอ
ใช่ สวย
เราก็นึกว่า แต่ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมแต่เราปรับตัวเองให้ลง
ไม่นะพี่ไม่ดีมั้ง
ก็
ที่มันสูงมาก
ลิฟต์นะครับผม
พี่ป๊อปถ่ายอันนี้ลงไปดิ พี่ป๊อปก็ถ่ายอันนี้ลงไป สูงมากเลย
สูงมาก คือเก่งมาก
แล้วมันก็เสียวมากด้วยบันไดนี้
สร้างทาง ก็ลงไป ก็จะเห็นสภาพข้างบนเนาะ ว่ามันสูงขนาดไหนเนี่ย ลงมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ ที่จริงเราฝากไว้ข้างล่างก็ได้เนี่ย
ก็ไม่รู้นี่เขาให้
แล้วเขาเอาไปแล้วเนี่ย
แล้วเขาก็จะให้เราเดินกลับบ้าน
สภาพก็จะแบบว่าเย็นๆมากเลยอะ
พี่ป๊อป เราหา
นี่ป้ายตรงนู่น
คนขี่มอเตอร์ไซค์เราดีกว่า
สภาพตอนนี้นะครับ
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เดินกระย่องกระแย่งไม่ใช่เจ็บขานะครับ มันสกปรกมาก
ไม่เป็นไรก็ถือว่าบิณฑบาต
สภาพนี่ต้องแบบ เช็ดกับพื้นเลยทีเดียว นี่ก็คือบรรดาริม
ไหนว่าอยู่ไหน
ที่บอกว่าเขารอตรงป้ายอ้าว
เขายกมือ จำพี่ได้นะ เขาโฟกัสที่ชุดเหลือง
เขาบอกให้รอตรงนี้
พี่แฟน
ที่จริงแล้วต่อให้แปลไม่ออกเนี่ยท่าทางก็บอกให้รู้ว่า
มันก็บอกให้พี่นั่งกับพื้นให้พี่นั่งลงกับพื้นก่อน
รอเถอะ อ๋อ เราก็นั่งกับพื้น
เขาบอกให้พี่นั่งลงกับพื้นก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ยแย่นั่งลงกับพื้นก่อน
อืม
วันนี้หลวงพ่อท่านเหมามาเลยนะ เฮ้ยถามท่านนะพรุ่งนี้ท่านไปไหนครับเดี๋ยวผมไปด้วย
เออพรุ่งนี้ไปไหนครับหลวงพ่อ
<laughs> ผมไปตามไปด้วย
เออท่านน่าจะแสวงบุญ
แสวงบุญแสวงบุญ
ใช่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 เพราะท่านมาหลายรูปนะ
ทักทายท่านหน่อยไหม ท่านไปไหนครับพรุ่งนี้
ขอให้รบกวนคุณเป้ช่วยรีวิวโรงแรมนี้ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้เป็นNice Dream Hotel นะครับ ก็ตกคืนละประมาณ เท่าไหร่นะครับพี่ป๊อปคืนละเท่าไหร่
สองคือมัน1,900กว่าบาทคือแล้วประมาณตก800กว่าบาท
อ๋อ800กว่าบาทก็ถือว่าโอเคครับ เป็นโรงแรมที่มีเครื่องปั่นไฟหน้าโรงแรมด้วยนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า <laughs> ไฟไม่เสถียรนะครับ ต้องมี ตัวสำรองไฟตลอดเวลานะครับห้องพักก็โอเคครับที่เห็นว่ามี2เตียงนะครับ ตอนแรกพี่ป๊อปนอนตรงนี้ไปนอนตรงนี้แต่ว่าเปลี่ยนใหม่ครับพี่ป๊อปแพ้ความเย็นต้องไปนอนตรงนี้แทน เดี๋ยวก็จะได้ชมวิวตอนเช้าไปนอนฝั่งนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นห้องพักเราฉายไปจะเห็นโต๊ะแต่งหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีการน้ำนะครับ แล้วมาดูนิดนึงนะครับ
โอ้โห
คือก็จะมีอะไรประมาณนี้นิดนึง แต่ว่าถ้ากินก็คงต้องเสียเงินเพิ่มแน่นอน นะครับ มีไดร์เป่าผมให้ดีมากเลยไม่ได้เอามาด้วย <laughs> นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เปิดไม่ได้นะครับ เอ๊ะ ตู้ซ่อนผีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ หักแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่นี่นะครับ ช่างมันเถอะไม่เปิด ก็นี่ห้องน้ำครับดูห้องน้ำโอเค
โอ้หนามก็ผมชอบฝักบัวมากเลยครับคุณเป้
โอ้ดีโหโทษนะฮะ
ผมว่ามัน
เดี๋ยวดู
โอ้ย
หม้อต้มน้ำครับ <laughs> จะใหญ่ไปไหนฮะ
เออ
คือไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไม่อุ่นนะครับ เพราะมีหม้อต้มน้ำส่วนตัวในห้อง
สุดมากเลยครับสุดสุด
คือถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำต้มก็สามารถลองน้ำจากตรงนี้ไปกินได้เช่นกัน
สุดยอดมากถือว่าเป็นห้องที่โอเคนะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรามีสมุดโทรศัพท์นะครับ สมุดหน้าเหลืองนะฮะ Mandalay Directory นะครับ จะโทรหาใครก็สามารถจะติดต่อได้ตามนี้นะครับ <laughs> รีบโทรหาใคร
ดีมากครับผม